โรงเรียนบ้านหนองช้างงาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงวPA ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองช้างงาม มีที่ดินทั้งหมด 16 ไร่ 60 ตารางวา
เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 70 คน
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสวยสะอาดร่มรื่น การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา นายพงศกรสุดใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองช้างงาม ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การจัดการหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสถานศึกษาในยุคปัจจุบัน พัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน จัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ ให้คณะครูและผู้เรียน มีการนิเทศภายใน และ PLC ร่วมกันในเรื่องการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 1. การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ สภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง โดยเน้นการบริหารส่งเสริมผู้เรียนให้แสดงออกด้านความคิด การกระทำที่ดี มีคุณธรรม 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดทำระบบคัดกรองนักเรียนยากจน ครบ 100% 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา 2. โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี 3. ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก 4. ครูมีนวัตกรรม การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. เกิดเครือข่ายในการพัฒนาการเรียนรู้ 2. คณะครูและผู้เรียนปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายประจำวัน 3. สถานศึกษามีบริบทโรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย 4. โรงเรียนมีความเข้มแข็งด้านวิชาการ ชุมชน และงานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. บุคลากรในสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพตามภาระงานและความสนใจ 2. บุคลากรในสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 3. บุคลากรในสถานศึกษามีนวัตกรรมของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาครูและผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้ปัจจัยการพัฒนาใน 5 ด้าน 1. ด้านคณะทำงาน บุคลากรทั้งจากภายในและภายนอก 2. ด้านระบบ แหล่งเรียนรู้และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ 3. ด้านการสนับสนุน มีการสนับสนุนการดำเนินงาน ทั้งในด้านงบประมาณ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ 4. ด้านทักษะ การใช้แหล่งเรียนรู้และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ด้านสถานที่ มีการปรับสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ 1. นักเรียนจำนวน 70 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน 100%มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของบุคลากรในสถานศึกษา 2. นักเรียนจำนวน 70 คน ได้รับการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ 100%การสอบวัดผลโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2564 3. บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ได้รับการพัฒนาทักษะ 100%นักเรียนและบุคลากรมีความพึงพอใจต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาใน 5 ด้าน